พระพุทธประวัติย่อเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับพระประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระคุณอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยย่อ ซึ่งเป็นความรู้ในเบื้องต้นสำหรับชาวพุทธ ที่จะสามารถน้อมนำอัธยาศัยให้มีความศรัทธาเลื่อมใส และเชื่อมั่นในวิชาคือพระสัพพัญญูตญาณและจรณะคือปฏิปทาที่พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญเป็นบารมีญาณมาตั้งแต่การก่อนตรัสรู้ ขณะตรัสรู้ และภายหลังจากตรัสรู้ ผู้ได้ศึกษาพระพุทธประวัติแล้ว ล้วนมีจิตศรัทธาตั้งมั่นในคุณของพระรัตนตรัย ยิ่งได้ศึกษาประวัติของพระอัครสาวก พระอสีติมหาสาวก พระอริยสาวก และอุบาสกอุบาสิกาท่านอื่นๆ ที่ท่านได้บำเพ็ญบารมีมาจนได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ซึ่งมีประวัติน้อมอัธยาศัยในการทำความดีให้ยิ่งขึ้นตามลำดับ จนถึงขั้นการบำเพ็ญบารมีญาณเพื่อการบรรลุอริยผล พระพุทธประวัติย่อตอนที่หนึ่ง ลุมพินีวันกบิลพัส สถานที่ประสูติเสวยสุขในราชสมบัติ ลุมพินีวัน สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า เป็นราชอุทยานของกษัตริย์ศากยวงศ์และโลกิยวงศ์ ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัส เมืองหลวงของแคว้นสักกะ กับกรุงเทวทหะ เมืองหลวงของแคว้นโกริยะ เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะศากยวงศ์แห่งกรุงกบิลพัส แคว้นสักกะ ได้อภิเษกสมรสกับพระนางสิริมหามายา เทวีโลกิยวงศ์แห่งกรุงเทวทหะ แคว้นโกริยะ ซึ่งทั้งสองแคว้นมีพรมแดนติดต่อกัน พระโพธิสัตว์ได้จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตลงมา ถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา ราชเทวี พระนางทรงรักษาศีลห้าได้อย่างบริสุทธิ์ ทั้งไม่เกิดกามารมณ์อีกเลย เมื่อทรงครรภ์ได้สิบเดือนเต็ม มีพระประสงค์จะเดินทางไปประสูติพระโอรสที่กรุงเทวทหะตามประเพณีนิยม พอเสด็จถึงลุมพินีวันก็ประสูติพระโอรสผู้มีกายสะอาด หมดจด ผุดผ่องดุจแก้วมณี ไม่แปดเปื้อนด้วยของปฏิกูลต่างๆ พระโพธิสัตว์ผู้ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษสามสิบสองประการ ประสูติได้คู่หนึ่ง ประทับยืนด้วยสองพระบาทอย่างมั่นคง ทรงผินพระทัยไปทางทิศเหนือแล้วเสด็จย่างพระบาทไปเจ็ดก้าว ทอดพระเนตรดูทิศต่างๆแล้วเปล่งอาสภิวาจาอย่างองอาจว่า เราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก นี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้เราจักไม่เกิดอีก กรุงกบิลพัสเป็นเมืองหลวงของแคว้นสกะ ตั้งอยู่ตอนเหนือของชมพูทวีป ติดต่อกับป่าหิมพานต์ เชิงเขาหิมาลัยอันหนาวเหน็บ เพราะมีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปี เมื่อหิมะละลายกลายเป็นสายน้ำ ไหลเอิ่มอาบ ซึมซาบอยู่ใต้ผิวดิน ทำให้กรุงกบิลพัสเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ทั้งเกิดขึ้นตามธรรมชาติ และพวกมนุษย์เพาะปลูกเอาไว้ ความอุดมสมบูรณ์นี้ทำให้ชาวเมืองมีความผาสุกก็จริง แต่ได้ปิดบังความจริงบางอย่างเอาไว้ นั้นคือความทุกข์เพราะเกิดแก่เจ็บตายเป็นต้น ซึ่งไม่มีผู้ใดจะหลีกเลี่ยงให้พ้นไปได้ นอกจากผู้พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้ห้าวัน พระเจ้าสุทโธทนะ พระบิดาได้ประชุมพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งสองฝ่าย เพื่อจัดงานมงคล ขนานพระนาม และทำนายพระลักษณะพระโอรส จึงเชิญพราหมณาจารย์ หนึ่งร้อยแปด รูปมาเลี้ยงอาหารในราชมณเฑียร ในจำนวนนั้น พราหมณาจารย์ แปดท่าน คือ รามะ ทชะ ลักขณะ โชติมันติ สุโภชะ สุทัตตะ สุยามะ และโกธัญญะ ได้รับเกียรติให้เข้าทำนายพระลักษณะ ที่ประชุมมีมติขนานพระนามพระราชโอรสว่า สิทธัตถะ ผู้ยังประโยชน์ให้สำเร็จ พราหมณาจารย์เจ็ดท่านแรกได้พยากรณ์เหมือนกันว่า พระโอรสผู้ประกอบด้วยมหาบุรุษลักษณะ สามสิบสอง ประการเช่นนี้ ถ้าอยู่ครองราชสมบัติจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีพระบรมเดชานุภาพมาก ถ้าออกผนวดจะได้ตรัสรู้เป็นพระศาสดาเอกของโลก มีเพียงโกธัญญะพราหมณาจารย์หนุ่มท่านเดียวเท่านั้นที่ทำนายเป็นคติเดียวว่าจะเสด็จออกผนวดและได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระศาสดาเอกของโลกแน่นอน กรุงกบิลพัสเป็นอนุสรณียสถานที่พุทธบริษัทจะได้หวนระลึกเป็นคตินิมิตสองอย่าง คือ ถ้าอยู่ครองราชสมบัติจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าเสด็จออกผนวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระศาสดาเอกของโลก ปัจจุบันลุมพินีวัน กรุงกบิลพัสดุ์ตั้งอยู่ในตำบลลุมมินเด ประเทศเนปาล ติดชายแดนตอนเหนือของประเทศอินเดีย พระเจ้าสุทโธทนะและพระมเหสีสิริมหามายาเทวีได้ผูกมัดพระโอรสไว้ด้วยกามสุขในราชสมบัติ โดยมีพระประสงค์ให้พระโอรสอยู่ครองราชย์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเอกของโลก ไม่ประสงค์จะให้ออกผนวชตามคติพยากรณ์ของพราหมณาจารย์ทั้งหลาย เจ้าชายสิทธัตถะทรงเจริญวัยขึ้นโดยลำดับ เมื่อพระชนมายุเจ็ดพรรษาได้ตามเสด็จพระบิดาไปในงานพระราชพิธีวัปมงคลจรดนางคันแรกนาขวัญ พระองค์ทรงบรรลุปฐมญาณภายใต้ต้นว่านใหญ่ เมื่อพระชนมายุสิบหกพรรษา ได้ศึกษาศิลปะวิทยาการในสำนักของอาจารย์วิศวามิ ทรงเชี่ยวชาญในศิลปะยิงธนูสหัสถาม และได้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา หรือพิมพาราชธิดาของกษัตริย์โกริยวงศ์ ซึ่งพระนางทรงเป็นสหชาติผู้เกิดวันเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะหนึ่งในเจ็ดอย่าง อีกหกอย่างคือพระอานนท์ กาลุทายีอำมาตย์ นายฉันทะมหัดเล็ก ม้ากันทกะ ต้นศรีมหาโพธิ์ และขุนทรัพย์สี่มุมเมือง ต่อมาท้าวสักกะเทวราชได้ส่งเทวทูตสี่คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และพระสมณะ มาปรากฏให้ทอดพระเนตรเพื่อน้อมพระทัยให้เบื่อหน่ายในกามสุข ให้เห็นความทุกข์เพราะเกิดแก่เจ็บตาย และน้อมพระทัยให้อยากละทิ้งกามสุขแล้วเสด็จออกผนวช พระราหูประสูติ พระเจ้าชายสิทธัตถะทรงอุทานว่า ราหูชาโต พันธนังชาตัง บ่วงเกิดขึ้นแล้ว เครื่องผูกพันเกิดขึ้นแล้ว จึงได้ขนานพระนามพระโอรสว่า ราหุลกุมาร แปลว่าผู้เป็นดุจเครื่องพันธนาการที่ยากจะดิ้นรนให้หลุดพ้นไปได้ เจ้าชายสิทธัตถะแม้เคยได้เสวยกามสุขในราชสมบัติอันยิ่งกว่าสมบัติทิพย์บนสรวงสวรรค์มาตลอด ยี่สิบเก้า ปี แต่ด้วยพลังแห่งพระพุทธบารมีญาณที่ได้บำเพ็ญมาในกาลก่อน เมื่อทรงพบเห็นเทวทูตสี่คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย ที่กำลังประสบกับความทุกข์แสนสาหัส และเมื่อได้เห็นพระสมณะผู้นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส มีอากัปกิริยาสงบเย็นน่าเลื่อมใส ทรงมีพระหทัยสลดสังเวชและเบื่อหน่าย จากเพลงขับของนางกีสา โคตมี ธิดาของพระน้านาง จึงเริ่มค้นหาหนทางที่จะหลีกหนีให้พ้นจากความทุกข์ในภาพของความสุขเหล่านั้น ทรงเล็งเห็นเนกขัมมะว่าเป็นทางออกผนวกเพียงทางเดียว ที่หลีกพ้นจากความทุกข์นั้น แล้วบรรลุถึงความดับเย็นได้ พระสิทธัตถะออกบวช เมื่อได้โอกาส เจ้าชายสิทธัตถะก็ประทับบนหลังม้ากันทกะ เสด็จออกทางประตูพระนครทิศตะวันออกในยามราตรี โดยมีนายฉันทะมหาดเล็กเป็นผู้ติดตามเสด็จ พอรุ่งสางก็เสด็จมาไกลถึงสามสิบโยชน์ ถึงบริเวณชายฝั่งแห่งแม่น้ำอโนมานาที ซึ่งเป็นสายน้ำกั้นพรมแดนระหว่างนครทั้งสามคือ กรุงกบิลพัสดุ์ กรุงสาวัตถี และกรุงเวสาลี พระองค์ได้เสด็จข้ามแม่น้ำอโนมานาทีไปอีกฟากหนึ่งแล้ว ทรงเปลื้องพระภูษาออก ครองผ้ากาสาวพัสตร์ ใช้พระขรรค์ตัดพระเมาลี ให้เหลือพระเกศาไว้ยาวประมาณสององคุลี มอบพระภูษาและม้ากันทกะแก่นายชนะให้นำกลับพระนคร ส่วนพระองค์ประทับอยู่ที่อนุปิยอัมพวัน ใกล้ฝั่งแม่น้ำอโนมานาทีนั้น ประทับเสวยสุขอันได้จากการบรรพชาและการเข้าปฐมญาณตลอดเจ็ดวันแล้ว เสด็จด้วยพระบาทต่อไปอีกสามสิบโยชน์ ก็ลุถึงเขตมหานครราชคฤห์อันเป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธ ต่อมาอีกเจ็ดปี เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะทรงสดับข่าวว่า พระโอรสของพระองค์บำเพ็ญทุกกิริยาหกปี ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ทรงประกาศธรรมจักรอันประเสริฐ บัดนี้ประทับอยู่ณ วัดพระเวฬุวันมหาวิหาร เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ จึงส่งอำมาตย์พร้อมบริวารหนึ่งพันคน รวมเก้าคณะ ไปกรุงราชคฤห์ เพื่อทูลอาราธนาให้พระพุทธเจ้าเสด็จกลับกรุงกบิลพัสดุ์ อำมาตย์และบริวารทั้งเก้าคณะ เมื่อไปถึงได้ยืนฟังธรรมเทศนา อยู่ท้ายบริษัท บรรลุอรหันตผล ได้รับการบรรพชาและอุปสมบทเป็นภิกษุ ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ไม่ได้ส่งข่าวให้พระเจ้าสุทโธทนะทรงทราบ พระองค์จึงส่งกาลุทายีอำมาตย์ผู้เป็นสหชาติกับพระพุทธเจ้าไปทูลเสด็จให้จงได้ เมื่อไปถึงได้ฟังพระธรรมเทศนาได้บรรลุอรหันตผล ท่านพระกาลุทายีเถระเฝ้ารอจนถึงวันเพ็ญเดือนสี่ จึงได้กราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าให้เสด็จกรุงกบิลพัสดุ์เพื่อแสดงธรรมโปรดพระพุทธบิดาและพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งสองฝ่าย โดยได้พระประพันธ์เพลงขับให้คนร้องพรรณนาถึงหนทางที่กำลังสะดวก และสำหรับการเดินทางกลับกรุงกบิลพัสดุ์ให้พระพุทธเจ้าได้สดับเป็นอุบาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกจากกรุงราชคฤห์บ่ายพระพักตร์สู่กรุงกบิลพัสดุ์พร้อมด้วยภิกษุบริวารสองหมื่นรูปเดินทางวันละหนึ่งโยชน์หกสิบวันหกสิบโยชน์ เมื่อใกล้จะถึงกรุงกบิลพัสดุ์ท่านพระกาลุทายีเถระได้เหาะไปแจ้งข่าวการเสด็จแก่พระเจ้าสุโธทนะและรับอาหารบิณฑบาตกลับมาถวายพระพุทธเจ้าเสมอ พระเถระทำเช่นนี้ทุกวันทำให้ชาวเมืองมีความชื่นชมยินดีเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าตั้งแต่ยังไม่ได้เห็นท่านจึงได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้ยังราชกุลให้เลื่อมใส เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาถึงกรุงกบิลพัสดุ์ได้เข้าประทับแรมที่ปราสาทของเจ้านิโครธศากยบุตรที่บูรณะใหม่รุ่งเช้าพระพุทธองค์เสด็จออกบิณฑบาตถูกพระเจ้าสุโธทนะตัดพ้อว่าทำให้วงศกุลเสียหายพระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่าการออกบิณฑบาตเป็นวงของพระพุทธเจ้าไม่ใช่วงของกษัตริย์แล้วได้ตรัสพระธรรมเทศนาโปรดพระพุทธบิดาว่า บุคคลไม่ควรประมาทในโภชนะที่ตนได้รับความประพฤติธรรมให้สุจริตผู้ประพฤติธรรมสุจริตเป็นปกติย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า พระพุทธบิดาสดับแล้วได้บรรลุโสดาปัตติผลพระพุทธองค์จึงตรัสพระธรรมเทศนาต่ออีกว่าบุคคลพึงประพฤติธรรมให้สุจริตไม่ประพฤติธรรมให้ทุจริตผู้ประพฤติธรรมสุจริตเป็นปกติย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า พระพุทธบิดาสดับแล้วได้บรรลุสกทาคามี ฝ่ายพระนางประชาบดีโคตมีสดับแล้วได้บรรลุโสดาปัตติผล พระนางยโสธรา ผู้มีความจงรักภักดีต่อพระสวามีมากตั้งแต่วันที่พระสวามีเสด็จออกผนวชพระนางทรงนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์เสวยมื้อเดียวบรรทมบนเตียงนอนไม่ทัดทรงดอกไม้ไม่ลูบไล้ของหอมทรงกระทำตามทุกอย่าง พระพุทธเจ้าตรัสจันทกินนรชาดกโปรดทำให้พระนางยโสธราได้บรรลุโสดาปัตติผล เจ้าชายนันทะกำลังเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับนางชนบทกัลยาณีได้ถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระพุทธเจ้า อุ้มบาตรตามส่งถึงนิโคธารามได้อุปสมบทเป็นภิกษุบำเพ็ญเพียรโดยพิจารณากายว่าเป็นของไม่งามเป็นสิ่งปฏิกูลได้บรรลุอรหันตผลได้รับยกย่องว่าเป็นเลิศกว่าพระสาวกทั้งหลายผู้สามารถคุมทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ราหุลกุมารถูกมารดาประดับประดาแล้วส่งไปทูลขอพูนทรัพย์ใหญ่ พระพุทธองค์ได้มอบอริยทรัพย์เจ็ดประการ โดยมอบให้พระสารีบุตรเถระเป็นพระอุปัชฌาย์บรรพชาแก่เธอ ด้วยวิธีติสนคมนูปสัมปทา ได้รับไตรสรณคมเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา พระพุทธบิดากำลังเศร้าโศกเพราะพระโอรสและพระนันดาทั้งสามบวช พระพุทธองค์ได้ตรัสมหาธรรมปาลชาดก ทำให้พระพุทธบิดาบรรลุอนาคามิผล เจ้าชายหกองค์ออกบวช เจ้าสักยะกิมพิละ เทวทัต ภัทคุ ภันทิยะ อนุรุทธะ และอานนท์ ทั้งหกได้ชวนนายอุบาลีภูสามาลาเข้าเฝ้าทูลขออุปสมบท ระหว่างที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่อนุปิยอัมพวันของพวกเจ้ามัลละ ในจำนวนนั้น พระกิมพิละ และพระภัทคุ พระภันทิยะ พระอนุรุทธะ พระอุบาลี ได้บรรลุอรหันตผล ส่วนพระอานนท์บรรลุโสดาปัตติผล พระเทวทัตบรรลุฤทธิ์ระดับปุถุชน ต่อมาหลังจากออกพรรษาที่สี่ พระพุทธองค์เสด็จสู่กรุงกบิลพัสดุ์อีก เพื่อทรงบำเพ็ญปิตุปัฏฐานธรรม ตรัสอนิจจตาทิธรรมสูตร ให้พระพุทธบิดาฟังว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา พระพุทธบิดาเจริญวิปัสสนาตามกระแสธรรม บรรลุอรหันตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาแล้วนิพพานในวันนั้น พระนางประชาบดีโคตมี มีพระทัยน้อมไปในการบรรพชาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ณนิโคธาราม ทูลขอบรรพชาและอุปสมบท เมื่อถูกพระพุทธองค์ปฏิเสธ ทรงเศร้าโศก มีพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตร ทำพระทักษิณแล้วเสด็จกลับราชนิเวศ